สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาโคแบ้พี่น้อง แบ้เขาตีตายไปกินมันต้นเขาพี่น้อง <laughs> โคแบ้กินแรงพี่น้องเอ้ย มามามา
บ่ลุกอยู่เห็นตอนนี้เห็นตอนเน่าโห
แค่นี้กินได้อยู่
ยื
สิได้ดี
เลยทานก็ เลยนี่ก็เลยมันยัง
บรรยากาศยามค่ำๆตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย
อยู่เบิ่งหน้าตาเนี่ยนะ
ขนมจะมีหมด
เจอเบิ่งอันนี้ป่ะ
มันจะเวมาทั้งเด็ก
โอ้โดนนั่นท้องมานี่เนาะอย่างนั้นได้
พอดีเราไปหัวจึกคือเลย เตะเลยเตะ
เออเอาตัดหัวตัดไปที่เขารุดไปใช่ไหมโย่ขันหื้อปะนั่นก็ย่าใช่ได้จ้างโอ้ยบ่มีนะบ่เอาตอนนี้ตอนนี้อยู่เดี๋ยวมันไหม้ละ
รถเปลือไว้นี่รถตกโค ลงตกโคห้วย น้อง
มีเผาแล้วบ่ได้
ห้องถึงถึงอย่างนี้กะป่ารถคาตะลุกโคตรโคตร
เด็กน้ำ
มากินหน้าฮะน้องนิว
เตะ
เรื่องเล่น
น้องชนะนี่รอตะก้าเอาเลย
น้ำกินไหม
มาจับมาพี่แล้วยังขึ้นอ่าโกยเอาน้ำมาก่อนอย่าพอเนี่ยอยู่หนังชั้นเนาะถ่ายหนังควายก็สองนาทีห่อเลยจู
ไม่ใช่นะ
โต้เผากองมาจิตหมดเลยตะเวท
ตอนนี้กำลังเอิบนะพี่น้องนะเอิบปิ้งเนาะ
ได้
ยกมันตะเคอก็ไม่เอาอีได้นางไม่เนี่ยเนี่ยเที่ยวหน้าค้างของได้มันคือไอ้เอ้ยวะนึกว่าเจ้าแน่นะ
กำลังปิ้งกำลังปิ้งพี่น้อง
ยังยังยัง
เดี๋ยวเอาเยอะหน่อย
โอ้โหทั้งหมดโหทั้งหมด ที่โต๊ะเป็นเจ้า เออไปเสียหน้าชวนมันต้นซอยล่ะ เนาะไม่ได้ ไอ้ช่วยเอาหลายคนรอนะ เอาแบบคนให้กินเป็นปิ้งป่าแช่ถ้าเกิดอะไรลายแนวนั้นเอา
เก็บเลย
อืมไปเอาเพื่อคนรอคนเท่นอนตะเว้นนะไม่ได้แนวนั้นเยอะ อันจะได้ได้นั้นเยอะ
ไฟแห้งโพดพอ
ไอ้จิตเฮ็ดได้แล้ว
เนี่ย
อืม เห็นปั้นเอาเนาะปั้นเอาเชื่อแจ้นะพี่เนาะ
ตอนนี้กำลังปั้นเอาโพนมันนะพี่น้องนะ ปั้นเอาโพนใส่แจ่วเนาะ
มักหลายปั้นหลายพี่น้องก็อย่ามักแน่จะน้อย
เหมือนเงา หนกทักเลยกินหนังมันเยอะ
กินไปน้ำซอยไปน้ำ
อืม
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะกำลังซอยซีน
ไม่เคยได้ปะ
ว่าพี่น้อง
ตัวคนเท่
เฮ้มันเอาไปหน่อยเอามาอ้ออ้อเอามันสุกก่อนเนาะ
รู้ด้วยทีมรู้
ฮะ
ลึกมันรุ่นอย่างเงี้ย
มามามาพี่น้องกำลังกำลัง
มันเท่เลย
ยาก
กำลังลงมือ
คนรอ กินเยอะเลยนะ
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เล็บสีมันชื่อนี่ สมมตินะถามมา
เฮ้ยไปนอนไหม
ทำไมย่านแม่หาย
นี่พี่น้องนี่
มาได้อยู่เหินคอยนี่
คุยเจียวครับพี่น้องนี่
ปิงเบ
ดีมากเลย นะครับครับนะครับ
ไม่ย้ายไม่ย้าย โอ้
เจียวพีพี่น้องเจียวพี
ย
อุ้ย
เพียงงามเนาะ
อืม
ยังงามอยู่เพียง
ว่าไปปิ้ง
ตอนทิ้งนี่เลย เปิดแพทได้เผื่อคืนนี้มีแพทบอก
นี่ เอฟซีมากเลยทางนึงมีไปแล้ว
ยังไงบุญมีจมจิต
แป๊บซี่เนาะ
ที่เลอชุกแล้วบ่
ลุกแล้วเด้
เพื่อถึงมากินเพื่อได้ชุกบ่
ซอยไปนั่งกินไปนั่ง
นั่นนั้น
บ่มี
โอ้ย ชุกแล้วบ่แม่นไม่ชุกนะ
เนียนในหัวหน้าเอ้ย
เอานมมันชุบเลย
นี่ในโทรถึงนะ
ช่อยนะมันแดงมันนั่นแหละแดงของเบบันปาดคอ
จับจับ
ทำไปที่จานที่มด
จับจอบ
อืม
แรงเก่งให้เยอะนะกินข้าวกัน
เมื่อกี้นี่
ถือผ้ากินได้อยู่แล้วนะ
แบนนี่ไม่ชุกบ่
โอ้เบ้ไม่เช้านี่หว่า แต่มีตัวเองเบ้ ปกติ ป่วยชีวิตโมงเนี่ยเดี๋ยวนี้ป่วยแต่เช้ามีเพิ่มไปป่วยนะ
อืม ทำที่มัน
บุญในกินน้อยใจเลย
ไม่
ตายเยอะไหม
บอกกันนะ
นั่งนั่งมาดูกินปะ
มามามาเชฟแบบนี้
มาจิตมาทำน้ำแป๊บซี่กันนี่
Được. Nghe mẹ, đưa mồ này hay rồi. Mớiกินหมูจัง
อ้าว
ตั้งกันนี่มันร้อยกันนี่จะไม่คัก
สบายเนาะ
ต้องมาทานร้อน
เดี๋ยวชอบนะ
โอ้ยอย่าว่าลงรีหมดแล้ว
พักพักเริ่มมือแล้วเนาะพักยาน้ำมันน้อยพอ
เออเดี๋ยวพักมาเลยได้ไหม
ค่อยนะเสริมอ่ะ
แล้วส่วนนี้มากินก็ค่อยมากิน
ผู้เรามักกินมันติด
กินผักอีกตุ้ยเลย
เขาไม่กินผักก็
เดี๋ยวมาพังอ่ะไว้ลูก
เขาบ้งอ่ะแบบจะมันเลยว่ะ
ยังอยู่นะเด็กยัง
ใบบง
กินเนี้ย
ให้ดูก่อนเอาได้แล้วล้างพักต้นมันต้นทำเพลงให้
ไปไปที่มัน
ได้ปะ
ตีเอาเข้าลงมาสิ
เอามือบ่
แซ่บอยู่บ่เนี่ย
นี่น้ำมันที่ของท้อง
ยกออกก็ได้
จงมากินมันมันรสยำมันก็ย่อยแต่มันเลยมันก็เย็นแล้วมีอุ่นมันแล้วมาไหม
เฮ้ยโบ้งมาจ้อยมันใช้ทั้งห้า
แน่เนาะมันก็กินได้ไหมนะ เอาสุกแก้วมาห้าคุ้มเลย
มันนั้นเรียกมาเฮามันนั้น
อันมาเฮาเป็นชายมันสองโมงเฮาเพิ่นนี่
มาสิตู้
เออ
ทิ้งท้าแล้ว
มามาคือยังบอกมันไม่ได้ยิน
ห้องไปกันชื่อ
เราด่าอีก
มาตู้
นี่เยอะลงมา
ๆโอ้เบ้
เออเอามาไหมเอามาไหม
เช่าแล้วว่าไปหาผู้ชายผมทองกายนี่ผมทองเลยได้เหรอ สมบัติ
ทุกไร
กระโดดไปได้สองได้ได้ได้
เออ
ไปรถจะบุญโทษรถไป
มันอยู่หมกกู
ไอ้โฟนเลยนี่
ยังเปลี่ยนรุ่นอยู่มา
ปลาตู้ได้โทรศัพท์คักหน่อยตู้ตู้ตู้เออเอ้ยนั่นเราบอกผู้ชาวนะนั่นเราบอกผู้ชาวนะ
เหรอ
<laughs>
ปลาด้วยมัน
ได้ตัวนึงฮะ เฮแอนมาพอดีแล้วนะ
ไปข้าววนอยู่
เรียกบ่เก็บ
เดี๋ยวมันไม่กิน
ดำๆนะกินดิบก็ได้ค่ะ
เลิกซึ่งมาบ่มา
ประเทศ
กินเดเนาะ
เอฟเลิศนะ
ฮะมันมีหลายประเทศได้ดำนะ
แบบดำมันนุ่งชุดแบบ มีนางห้อยอะนะแบบโอ้เบาๆไปเลยมันนะ อืม
ตอนนี้ก็กินข้าวก็อิ่มแล้วพี่น้องเนาะ ก็จะได้พักผ่อนนะพี่น้องนะได้พักผ่อนมื้ออื่นนี่เดินทางเข้าป่านะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง บ๊ายบาย